ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดอัปเดตสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2569 ครับที่
Path's clear, but stay sharp.
ต้องบอกเลยว่าอัปเดตล่าสุดออกมา
Roger.
นั้นเขมรเข่าทรุดครับไทยตะเพิดหิ้วปีกไล่ตกเขาพร้อมกับสถานการณ์ตอนนี้ยังคงตึงเครียดสูงอยู่ครับการประจันหน้ากันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและเขมรเนี่ยมีการเหนี่ยวไกซึ่งยังรวมถึงฮุนเซนตาค้างอีกแล้วครับเพราะล่าสุดฐานที่มั่นไทยเรากับเขาสัตโสมนั้นมีการสร้างฝายกั้นน้ำแบบเจริญหูเจริญตามากๆการที่เขมรจะขึ้นมายึดได้เนี่ยแทบปิดประตูเลยก็ยังรวมถึงสื่อต่างประเทศครับวิเคราะห์อำนาจของเขมรตอนนี้เนี่ยใกล้จะหมดสิ้นหมดหนทางกันแล้วแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับโดยเรามาเริ่มจากอัปเดตล่าสุดกันก่อนนะครับที่ต้องบอกเลยว่าเหตุการณ์ตึงเครียดเนี่ยยังคงพบเจออย่างต่อเนื่องเพราะรอบนี้ตึงเครียดหนักกว่าเดิมเนื่องจากมีการถึงเนื้อถึงตัวกันนะครับเขมรก็มีการผลักอกทหารไทยเราซึ่งฝั่งไทยเราเนี่ยก็มีการหิ้วปีกเขมรออกไปเพราะเนื่องจากปิดเส้นทางลาดตระเวนตรงบริเวณนั้นเอาไว้จุดนั้นเนี่ยเป็นของฝั่งไทยเราแล้วปรากฏว่าเขมรครับมีการเอาระเบิดเนี่ยมาขู่รวมไปถึงเอานิ้วมือครับเข้าโกรงไกปืนเตรียมที่จะลั่นใส่ทหารไทยเราซึ่งจุดนี้เกิดขึ้นบริเวณช่องบกสามเหลี่ยมมรกตครับโดยก็เป็นคลิปจากทางฝั่งของเขมรเองที่ตอนนี้เนี่ยเพิ่มระดับการตอบโต้มากยิ่งขึ้นมากกว่าการตะโกนด่าเป็นการเดินมาผลักอกทหารไทยเราแล้วนะครับโดยในเนื้อหาของคลิปครับก็มีการบอกว่าทหารนายหนึ่งของเขมรอย่างนายแซมวิเชตซึ่งเป็นทหารผู้กล้าที่สามารถแสดงความกล้าหาญในพื้นที่มุมไบหรือว่าสามเหลี่ยมมรกตช่องบกอันนี้เป็นแคปชั่นที่เขมรโพสต์คลิปออกมาครับโดยในเหตุการณ์อย่างที่ผมเล่าไปก่อนหน้านี้ก็ฝั่งไทยเราเนี่ยพยายามที่จะผลักดันทหารเขมรออกจากพื้นที่เพื่อลดความเสี่ยงในการปะทะแต่ทหารเขมรคนดังกล่าวไม่ยอมนะครับมีการดื้อดึงมีการนำระเบิดมือเนี่ยออกมาขู่ทำท่าที่จะจับระเบิดมือเนี่ยพร้อมกับไม่กลัวฝั่งไทยเราโดยก่อนหน้านี้ครับทหารไทยเราก็พยายามเจรจาต่อรองนะว่าจะเอายังไงจะลงไปไหมจะออกไปจากกันไหมและก็มีการหิ้วปีกทหารเขมรรายนี้ออกมานะครับสุดท้ายก็มีการผลักอกกับทหารไทยเราแล้วเราเนี่ยก็ท้าทายไปเลยครับถ้าเขมรกล้าเนี่ยก็ปลดระเบิดมือมาเลยแต่เขมรก็ไม่ทำซึ่งในคลิปเนี่ยมันยังไม่ได้มีเป็นแค่ระเบิดมือเท่านั้นนะครับแต่ก็จะได้ยินเสียงทหารไทยเนี่ยตะโกนบอกให้ด่านกัมพูชาครับเอานิ้วออกจากไกปืนทันทีเพราะเป็นการยั่วยุหรือว่าพร้อมยิงใส่ทหารไทยเราทางที่มีข้อตกลงอยู่นะครับว่าห้ามประจันหน้ากันห้ามแบบเข้าใกล้กันโดยเด็ดขาดแล้วแสดงว่าเขมรก็ไม่มีความจริงใจต่อกันเลยโดยเรียกว่ายังระอุร้อนแรงอย่างต่อเนื่องกับพื้นที่แนวชายแดนของไทยเราก็ต้องจับตาช่วยกันดูไว้นะครับตรงไหนที่เขมรยังอยู่บนภูเขาหรือว่าอยู่บนพื้นที่สูงข่มกับทหารไทยเราเนี่ยจะมีปัญหาแบบนี้ตลอดเลยนะครับอย่างช่วงก่อนรบรอบที่2เนี่ยเขมรก็จะประจันหน้ากับไทยเราแบบนี้ครับแล้วพื้นที่เดียวที่เขมรอยู่จุดสูงข่มและก็มีความได้เปรียบมากกว่าไทยเราเนี่ยก็เป็นจุดพื้นที่ช่องบกซึ่งก็ยังมีอีกหลายต่อหลายพื้นที่นะครับทั้งพลานหิน8ก้อนเขาพระวิหารในบริเวณนี้เนี่ยจะมีโอกาสเจอบ่อย
I heard movement ahead. Advance, eyes open.
มากๆส่วนตรงไหนครับที่ฝั่งไทยเราเนี่ยไล่ด่านเขมรตกเขาลงไปเนี่ยก็แทบจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้ให้เห็นหรือว่าเกิดขึ้นเลยคือทางที่ดีที่สุดตอนนี้นะครับก็ต้องกวาดเขมรที่อยู่บนเขาเนี่ยลงไปข้างล่างให้หมดเพื่อที่จะลดการปะทะประจันหน้ากันแบบตาควายแบบอานม้าเนี่ยปัญหาก็น้อยลงในทันทีนะครับปกติในบริเวณตาควายเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้แหละครับเดินลาดตระเวนชนกันเขมรก็มีการยั่วยุแต่พอเราไล่ตกเขาไปทั้งหมดเนี่ยกลายเป็นว่าเงียบสงัดเราเองก็สถาปนาพื้นที่อย่างมั่นคงและเขมรก็ไม่มีการตอแยไม่มีการมายุ่งเพราะกว่าจะปีนป่ายขึ้นมาได้เนี่ยต้องปีนเขาถึง350 เมตรกันเลยต้องเฝ้าระวังกันให้ดีกับบริเวณพื้นที่ช่องบกของฝั่งไทยเรานี่เป็นเพียงแค่ 1.1 พื้นที่เท่านั้นแต่ว่ายังมีอีกหลายพื้นที่มากๆอย่างเช่นอีกจุดหนึ่งนะครับเขมรก็มีการลงคลิปยั่วยุนะว่ามีการปะทะคารมและก็ชี้หน้าทหารไทยเราเนี่ยอีกครั้งในแนวหน้าพร้อมกับมีการระบุแคปชั่นนะครับว่าตอนเที่ยงวันนี้เผชิญหน้ากับทหารเสียมอีกครั้งหนึ่งปะทะคารมกันเล็กน้อยแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเขมรแหละที่โต้วาทีก่อนนะครับบอกว่าเคยลาดตระเวนจุดนั้นจุดนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยรบกันมาเราสามารถยึดได้เขมรจะตีเนียนมาลาดตระเวนจุดเดิมมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับถ้าเกิดแบบนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าจะรบกันไปทำไมก็คงต้องอัปเดตกันอีกรอบนึงครับส่วนอีกหนึ่งพื้นที่ที่ต้องพูดถึงกันเลยครับเป็นยุทธศาสตร์สำคัญมากๆเช่นเดียวกันก็คือพื้นที่บริเวณเขาสัตตโสมที่ล่าสุดเขมรตาค้างเลยทีเดียวครับเพราะไทยเราสร้างความเจริญขึ้นไปอีกกับฝายเก็บน้ำสัตตโสมงานนี้เขมรมีร้องเลยนะครับเพราะว่าอยากได้สัตตโสมมากๆเป็นชัยภูมิสำคัญด้านทิศตะวันออกของเขาพระวิหารนะครับเป็นจุดสูงคมที่เขมรพยายามใช้กำลังขึ้นมายึดหลายต่อหลายครั้งแต่ยังไม่สามารถยึดได้ครั้งแรกเนี่ยปี 52 ครับเขมรพยายามจะยึดแต่ฝ่ายเราใช้กำลังผลักดันลงไปส่วนครั้งที่2เนี่ยปี 54 ครับเราก็สามารถต้านทานเขมรเอาไว้ได้แล้วครั้งล่าสุดปี 68 ครับนอกจากเราต้านทานเขมรเอาไว้เนี่ยเรายังสามารถผลักดันทหารเขมรถอยร่นจากจุดวางกำลังเดิมไปอีกโอ้โหงานนี้ตกเขาไปได้เรียบร้อยกับเขมรนะครับซึ่งบนยอดเขาสัตตโสมเนี่ยแน่นอนว่าไม่มีแหล่งน้ำเลยไม่มีลำธารเลยครับเราเองก็ขุดเจาะบ่อบาดาลไม่ได้เวลาจะใช้น้ำเนี่ยก็ต้องขนใส่รถไปเติมอาทิตย์ละครั้งซึ่งกำลังพลแนวหน้าในบริเวณพื้นที่นี้เนี่ยก็ไม่ได้มีน้ำอาบทุกวันส่วนน้ำกินเนี่ยก็ต้องนำเอามาตุนไว้เหมือนกันแต่ล่าสุดแก้ปัญหาอย่างถาวรครับมีการทำฝายเก็บน้ำบริเวณพื้นที่เขาสัตตโสมด้วยแล้วมันก็จะทำให้พื้นที่เนี่ยเจริญยิ่งขึ้นไปอีกบวกกับในสัตตโสมครับก็สร้างกำแพงแห่งแรกบนยอดเขาเป็นที่เรียบร้อยตามไปที่1:50,000โดยก็กำลังสร้างควบคู่ไปพร้อมกับถนนเส้นประวัติศาสตร์ที่เขาพระวิหารครับเพราะว่า2ภูเขานี้เนี่ยอยู่คู่กันส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นภูมะเขืออีกด้านหนึ่งจะเป็นเขาพระวิหารโดยความโดดเด่นของเขาสัตตโสมครับก็เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่เขมรอยากได้มากๆพอสามารถตรวจการในฝั่งไทยเราเนี่ยลึกไปถึง10 กิโลเมตรแต่เขมรก็ยึดเอาไว้ไม่ได้ก็เป็นเหตุผลแหละครับที่เขมรอยากได้มากๆกับยอดเขาสูงไม่ว่าจะเป็นเนิน 250 เขาสัตตโสมเอยภูมะเขือเอยสุดท้ายเนี่ยเราตีแตกทั้งหมดไม่แปลกใจที่จะมีการประจันหน้ากันแบบนี้โดยเฉพาะหลายต่อหลายพื้นที่นะครับนี่ก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดบริเวณแนวเขตชายแดนของไทยเราเรียกว่ายังคงตึงเครียดอย่างต่อเนื่องแล้วก็ไว้วางใจเขมรไม่ได้ณช่วงเวลานี้เอาเรามาตามต่อกันอีกเรื่องราวหนึ่งครับมาพูดถึงตระกูลฮุนกันบ้างล่าสุดสื่อต่างประเทศนะครับก็มีการออกมาวิเคราะห์โครงสร้างอำนาจของกัมพูชาในปัจจุบันเรียกว่ายังไม่ได้มีการเปลี่ยนผ่านอย่างแท้จริงแม้ว่าจะมีนายกคนใหม่อย่างฮุนมาเน็ตก็ตามเป็นเหมือนฉากบังหน้าของฮุนเซนโดยสื่อต่างประเทศสื่อนี้ครับก็มีการวิเคราะห์ประเด็นหลักนะบอกว่าอำนาจที่แท้จริงอยู่ที่ฮุนเซนครับเนื่องจากระบอบการปกครองของเขมรเนี่ยตั้งอยู่บนบารมีแล้วก็ความหวาดกลัวต่อฮุนเซนส่วนลูกชายฮุนมาเน็ตที่เป็นนายกอยู่ตอนนี้ครับขาดความเป็นอิสระในการตัดสินใจโดยแท้จริงถึงแม้ว่าจะดำรงตำแหน่งผู้นำสูงสุดก็ตามครับแต่ว่าการตัดสินใจเชิงนโยบายเนี่ยก็ยังต้องรอไฟเขียวจากฮุนเซนอยู่ดีส่วนโครงสร้างอำนาจที่3ครับก็เป็นอำนาจแบบครอบครัวคือกับดักสำคัญมากๆนะครับเพราะคณะรัฐมนตรีเขมรเนี่ยเต็มไปด้วยทายาทของข้าราชการระดับสูงรุ่นก่อนส่งผลให้ฮุนมาเน็ตเนี่ยขาดอำนาจควบคุมแบบจริงจังทั้งทางการเมืองและก็ทางความมั่นคงและก็กองทัพเรียกว่าเป็นนายกหุ่นเชิดของฮุนเซนโดยแท้จริงเหมือนกันแล้วก็มีการวิเคราะห์ออกมาด้วยนะครับถ้าหากว่าฮุนเซนนะไม่สามารถเป็นเสาหลักได้อีกหรือว่าฮุนเซนเนี่ยหายไปจากโลกนี้มันจะเกิดขึ้นอยู่3อย่างที่ร้ายแรงต่อเขมรมากๆข้อแรกก็คือแตกแยกกันเองภายในครอบครัวอย่างรวดเร็วข้อที่2ก็คือสายการบังคับบัญชาเนี่ยล้มเหลวโดยสิ้นเชิงและข้อที่3ก็คือการเปลี่ยนผ่านได้ไม่พร้อมของรัฐซึ่งตอนนี้เนี่ยเขมรอ่อนแอมากๆนะครับเพราะว่าถูกใช้เป็นเครื่องมือของฮุนเซนไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐสภาองค์กรอิสระไม่สามารถทำหน้าที่รักษาเสถียรภาพได้ก็เป็นการวิเคราะห์มาจากสื่อต่างประเทศนะครับที่เป็นโครงสร้างอำนาจของเขมรเราเองก็ถามว่าอยากสงบไหมก็ต้องให้ฮุนเซนเนี่ยหายไปจากโลกนี้ก่อนอาจจะไม่สงบ 100% ครับแต่ถ้าเกิดไม่มีฮุนเซนแล้วเนี่ยยังไงก็น่าจะสงบมากขึ้นอย่างแน่นอนเพราะอย่างที่รู้กันครับฮุนเซนก็จ้องที่จะใช้ชาตินิยมเนี่ยเลี้ยงกระแสไว้แบบนี้เพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในอำนาจต่อไปไม่อย่างนั้นเราก็ไม่เห็นทหารเขมรครับวิวาทะแบบนี้อย่างแน่นอนก็ต้องรอติดตามความคืบหน้ากันหลังจากนี้นะครับแล้วก็เฝ้าระวังแบบเข้มข้นสูงสุดกับบริเวณพื้นที่ในเขตชายแดนครับสิ่งที่เราต้องระวังมากที่สุดนะผมเชื่อว่าจะเป็นพื้นที่พลานหิน8ก้อนช่องบกเขาพระวิหารหรือแม้แต่ห้วยตามาเรีย 3-4 จุดนี้แหละครับที่เป็นจุดหลักที่เขมรยังรักษาการเอาไว้อยู่รักษาที่มั่นเอาไว้อยู่คงไม่แปลกใจที่จะฮึดฮัดฟึดฟัดอยู่แบบนี้ก็รอชมรอติดตามกันนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
ไป ถอย
เรื่องมันทางเรื่องอะไร
จำเอง
ไปนั่นแหละ ไป คุณจะดึงก็ดึงดิระเบิด
ครับครับ
ตายก็ไป
ดึงก็ดึงดิ
ชอบ
ไปก็ไปเหมือนกัน
ดึงดิ
ชอบ
เอาดิดึงก็ดึง
ชอบ ชอบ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  เฮ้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  ชอบ
เดี๋ยวคุยกันก่อนคุยกันก่อน
ไม่คือ
ลงไปลงไป
ให้มัน
ลงไป
เดี๋ยวตัวหน้า คือตรงเนี้ยเอา
มันนาน
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ให้มันเคลียร์บริเวณนี้ก่อนหัวหน้าฟังผมก่อน ให้มันเคลียร์บริเวณนี้ มันจะได้ไม่เหนื่อยกัน ต่างคนต่างรับคำสั่งข้างบนเหมือนกัน อย่างเงี้ย
ก็ทำไม
ก็ถ้าออยยังใจไปตรงไหนเจ้าได้ยิงใช่
หา
แล้วบอลเชียร์ไม่เอานั่ง
บอด
ผมก็ถอย
คำสั่งเจ้านายให้มันอยู่นี่
ส่งตัวมาบอลเชียร์เริ่มมาเต้
ก็ถอยแค่นี้เดียว แล้วผมก็มีหน้าที่รับคำสั่งเหมือนกัน คือดันออกไปเหมือนกัน เพราะว่าพื้นที่ตรงเนี้ย ให้มันพื้นที่มันโล่ง
ออยให้ผมไปยังไม่ได้ โตอัดเจนบานเต้
ผมไม่ได้ให้ไปนู่น ให้อยู่แค่นี้ ให้หมดสายตากัน
เดินไปแค่19ตรงเนี้ย
ไม่ต้องประชันสายตากัน
ตอนนี้กำลังเราบีบลงแล้ว บีบอย่างเดียว ไม่ได้
ก็โทษทาไอ้นะไม่เวลานาโมไม่เกิดโมให้ ไม่เกิดมันใหญ่ให้ออยตัวเฮาไม่เกิด
ขึ้นมาแล้ว
เฮา
อัดเมนมีเลย
ไป
มีเลยกำลัง
หมดเวลาแล้วเดี๋ยวฝั่งนู้นจะขึ้นมา
ทางนู้นขึ้นมาแล้ว
ไป
กำลังทางน้อย
ได้เปิดบางมันถอยเท่าโอเคบอง
ไป
เราบีบ
เอา
ตามนั้น
เราจะได้
ไปไป
ดังเข้าไป
ถอยถอยถอยก็คือถอย
ครับ
ไม่แล้วไม่มีอะไรขึ้นมาอีกแล้วถอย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 เท่านั้น
แค่นี้
อย่าไปจับระเบิดอ่ะ
ไปถอยไป ถอยไป วางถอย
ชอบเต้า
ไม่
ชอบจำคน
คุณจะดึงเกมอะไร นานขนาดนี้ไม่ได้
ไปผู้กอง
ไป
บางเงินมีบาง
โอเคมา ไป
ไปพี่ไทย
กำลังทางเงินเริ่มไม่ได้
ถอยถอยถอยไป ถอยถอยไป
ไปแดนไทยไปพาน้องไป พาไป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 ผมก็ไม่มีปัญหาเหมือนกัน
ไป
จำตะกอน
ถอยถอยถอยก่อน
บางตัวสอง
คุณไม่ต้องมาดูเกมอะไรหรอกไป
ดังไห้
บางแบบมีบางไทย
มา
โอ้กำลังเหรอ
ปืน
เฮ้ยถือเข้ากองไกลไปนั่นเอามือฮะ
อยากปะทะใช่ไหม អត់អីទេអត់អីទេអត់ទេ
เอามือออกจากกองไกล
អត់ទេ
เนี่ย
អត់អីទេអត់អីទេ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้ต้นไม้อ่ะ
ไอ้หลบอยู่ต้นไม้ออกมาด้วย
ไอ้เด็กไอ้เด็ก
ชมปรับสรับความเชื่อเลยสั้น
ก็รายงานปกติก็แค่ห่างจากสายตากัน
บอกผู้ใหญ่ว่าต่างคนต่างถอยเท่านั้นแหละ
ชมโรงจำบอลไปเชียร์ไปทะเลยสั้น
บอกผู้ใหญ่ให้รายงานบอกว่าต่างคนต่างถอย
คำสั่ง